สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาแกะพัสดุกันนะคะจากที่ เอ่อไม่ได้ลงคลิปนานนานพอสมควรแต่ตอนนี้ก็ เริ่มมาลงแล้วนะคะแต่คือช่วงนี้เราไม่ค่อยเออสั่งพัสดุสกุชชี่ไปเยอะก็ไม่ค่อยมาแกะกันนะคะ วันนี้มีพัสดุมานะคะเออ ไม่มีชื่อร้านบอกนะคะ คือพี่เขาเขียนเขียนเป็นแบบชื่อคนมาเป็นเออเป็นชื่อพี่เขา นะคะ ก็ต้องเป็นคนอยู่แล้วไหมที่เขียนใช่ไหม <laughs> โอเคค่ะก็ส่งแบบลงทะเบียนนะคะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะ ชึบ คือที่ไม่ได้ลงคลิปเนี่ยคือ เออแบบต้องตามงานต้องแก้งานอะไรอย่างนี้นะคะคือใครที่อยู่มัธมัธยมก็จะรู้นะว่า เออใครที่ไม่อยากติดศูนย์ติดรอเนี่ยก็ต้องเคลียร์งานแล้วก็รีบส่งคุณครูเนาะคือตอนนี้เราก็ไม่ค่อยมาอัดคลิปเท่าไหร่นะคะ แต่ก็บางคลิปก็มีคลิปเก่านะคะที่ลงไปบ้างอะไรอย่างนี้ โอเคเดี๋ยวมาแกะกันเลยไม่บ่นแล้ว ชึบ อันนี้ก็จะไม่ได้เหมือนกันนะคะว่าสั่งอะไรไปนะ ชึบ คือช่วงนี้ก็ไม่รู้ว่าสั่งอะไรไปบ้างนะคะแต่ก็รอรับของอย่างเดียวนะ ตัดเบี้ยวหนักมาก เฮ้ยเฮ้อเฮ้อเฮ้อ ชิง คืออะไรเนี่ย นี่ เฮ้ยมีขนมมาให้ด้วย หมดแล้วใช่ไหม เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าคืออะไรนะ เดี๋ยวมาดูของแถมกันก่อนเลยของแถมนะคะเป็นขนมนะคะนี่นะ อยากกินหิวอยู่พอดี <laughs> นี่นะคะชอบอันเนี้ยเคยซื้อมากินนะมีหลายรสมากมันจะเป็นแบบแผงยาวๆเลยอะ อันนี้คือน้องเขาน้องน้องเราชอบซื้อมากินนะคะ มันจะละลายในปากด้วยเนาะตัวนี้ ขอบคุณมากๆเลยนะคะของที่สั่งนะคะนี่ ของชิ้นนี้ คือตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่า มันแรหรือเปล่าแต่เห็น ไม่ค่อยมีร้านไหนขายแล้วนะคะ คือตอนนี้คือไม่เห็นว่าร้านไหนขายแล้วนะ อืมที่แบบไปดูในไอจีอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยเห็นร้านเขาขายกันนะคะ น่ารัก เดี๋ยวเรามาดูสีน้ำตาลก่อนนะคะ นี่เป็นแบบนี้นะ อันนี้นะคะเป็นของ ของอะไรอะ ของไอบูมหรือเปล่า คือเคยได้ยินแว่วๆนะคะว่ามันเป็นของบูมอะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นของอะไรนะคะ แต่ชอบแพ็กเกจมากคือ สีแพ็กเกจมันสวยอะเห็นปะ ชมพูนี่คือแบบน่ารักมาก อุ้ยมันมันสโลว์ด้วยนะ เห็นไหม เดี๋ยวมาดูสีชมพูกันนะคะ คือเราชอบสีชมพูมากกว่า อุ้ยเนื้อมันเนื้อมันนุ่มกว่า ความสัมผัสแบบเนื้อนุ่มกว่านะคะ อุ้ยชิ้นมันใหญ่นะ แปลกกว่าที่คิด เดี๋ยวจะแกะออกมาให้ดูนะคะ แพ็กเกจมันก็เหมือนกันนะคะ ประมาณนี้นะ ขอแกะสีชมพูแล้วกัน ชอบสีชมพูอะ น่ารัก หอมอะ เดี๋ยวปิดแพ็กเกจก่อน คือแพ็กเกจพวกเนี้ยคือแนะนำให้รักษาดีๆนะ เพราะว่ากาวที่ติดกับแพ็กเกจเนี่ยคือมันจะแบบ จางหายได้เร็วมากอะ อืม กาวมันจะแห้งไวนะคะ อุ้ยนุ่มสโล ชอบ อุ้ยมัน มันมีตำหนินะ แบบนี้นะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรไม่ซีเรียสนะคะ เพราะว่ามันก็ต้องมีบ้างนะ มีนิดๆหน่อยๆนะ ใครจะให้มันแบบ แบบเนียนกริบก็คงไม่น่าได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นฟองน้ำนะ แล้วก็แบบ มันยืดหยุ่น มันยืดหยุ่น <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ น่ารักชอบ นี่นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย